Haben wir schon gemacht.
Check one, two. สวัสดีครับ ทดสอบ สวัสดีครับ Check one, two. สวัสดีครับ
ทำให้ปัญญาดีก็ต้องเว้นการดื่มเหล้า ถ้าจะทำให้ปัญญาสั้นก็ควรที่จะดื่มเหล้า พูดมานี้บางคนก็ไม่เชื่อ เพราะนึกว่าการดื่มเหล้านั้นเป็นทางแห่งความแจ่มใส ทำให้เป็นปัญญาดี ที่กล่าวมานี้ก็กล่าวตามที่ท่านพระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงไว้ ทั้งในศีลห้า ทั้งในมงคลสูตร และก็แน่นอน 100% ทีเดียวว่า ถ้าจะให้ปัญญาดีแล้วก็ต้องงดการดื่มเหล้า ถ้าจะให้ปัญญาทราม ปัญญาต่ำ ปัญญามัวเมา ปัญญาหลง ก็ต้องดื่มเหล้า นี่ก็เป็นโทษประการที่หก ที่กล่าวมานี้ก็เป็นเรื่องของการ